สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็ สิเข้าป่าหน่อไม้อีกแล้วเปิดภาพมาเห็นป่าเขาเขียวอยู่พี่น้อง โป้ไห่กกเดือนี่ใบดับปื้อบัดนี้
งามขนาด
งามขนาดขาวดำ พูและพี่น้องป่าหน่อไม้แถวนี้แหละ เจ้าหน่อยจึงสิไปดำนาต่อ เดี๋ยวไปใช้เบิ่งกอเดียวนี่นี่ บ่ได้หมักเดือ ดอกแดกเอ้ย เดือพอดีกินเมียง ว่าจอนเขาก็สิไปไทยนาก็เข้าป่าซับอนามัยท่า ก็กินตั้งแต่แม่พอใช้ไปหาบางหันต้มเนาะ
หวานหอมดีนะ
อืมน้ำไม้บงหอม ต้มก็จืดง่ายอีกน้ำไม้บงพี่น้อง
แป๊บเดียวก็จืดละ
ขับตัวมันอยากเคี้ยวๆตัวใดยาวๆเติบก็สิเอาไปเผา ได้พี่น้องหน่อบง พอดีสิขุดเอา พี่อันนี้ปลายกำลังผลิตอยู่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็บ่ได้เอาถุงมือมันนะมีแต่ยุงกินหลังมือ ลืม อ่อนครับปันยัง อืมพี่น้อง เบิดหอมน้ำหน่อบงนี่แล้วพี่น้องเลย เอาไปซับเอาตัวนี้ก่อน ยุง ยุงคือแม่เพิ่ง เห็นบ่พี่น้องผักคือยัง ยอดขาวๆ อ้าวตาอ่อน อะไรพี่น้อง ผักขนาด แต่ก็แปลกเลยพี่น้องน้ำไม้ไหลแถวนี้มันคือยังบ่ออก มันบ้านอื่นคือว่าออกก่อนแต่เฮิงเลยนะ มันแถวเฮาน้ำไม้ไหลยังบ่ทันได้ออกจังดีได้ ส่องเมืองตัวได้เห็นแล้วก็ซับ เฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดเบื่อบ่ สองดอกพี่น้อง งามค่ะขนาด สองดอก เบิ่งหาสองเบิ่งหน่อไม้กัน หน่อไม้ในกระตา สองอันนี้คักอะไร แปลกเนาะหน่อไม้ไล่บ้านอื่นคือออกไววะ ออกแต่เฮิงเลยพี่น้องหน่อไม้บ้านเฮายังบ่ออกได้พี่น้องได้หลายเติบ
น้ำจะได้ก็นึกออก
บ้านนากอยใกล้ๆนี่เนาะ
ย่างมาออก
มันป่าบ่ได้ไกลกันกับบ่ออกคือแตกต่างกันกับบ่ฮู้ ลองขุดลง ต้มแล้วก็ใส่ตำเนาะคักวะ ใส่ตำข้าวปุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เออ อืม อันใหญ่อันใหญ่
ไม่ได้มากนี่มันจะกิน
ต้มไว้
น้ำมันออกได้ไหม
บ่ออกน้ำสิบ่ออกน้ำได้ ล่าโพดจังหน่อยก็บ่ค่อยมีได้ยอดมันได้ มีแต่อนามมันแหล้ว กระโตดเขียวๆมันแล้วบัดนี้
เที่ยวโต
อืม โอ้ยุงก็พอยุง บ่ให้กินเห็ดบ่ให้กินหน่อไม้สิให้กินหยัง คือกิน อย่างอื่นก็พอแห้งล่ะ มีเห็ดมีหน่อไม้ให้กินก็กินไปน้ำ
พวกหูพวกเป็นนัวก็ยังพอแห้งเลยได้
เครื่องปรุงเนาะพวกเครื่องปรุงพวกของใส่อาบน้ำอาบใน สบู่แชมพูแผบ แป้งนัวปลาแดกหมักเพชรอย่างโอ๊ย หอย
น้ำโตน
ไปตั้งต้นผูกก็ไปได้ขึ้นไปหาทางเทิง กินไปแล้วพี่น้องเขาบ่ได้กินขู่มือ ลายมือกินเธอหนึ่งหน่อไม้ก็ได้ พอพื้นซื้อแนวอื่นกินแม่นอันนี้ก็จะหาเลย หุ่นเบิดก็จะหาพอเห็นคนก็จะจนมือกินพี่น้อง ที่ได้ในกระตาสำนักก็ได้นอน ในหน้าตัวเองแหล้วเห็ดยังไง เห็ดแบบนี้ก็มีโอ้ไหลไปตามน้ำงามๆเลยพี่น้อง น้ำตก น้ำลงมาจากพายเขาแล้ว ลุลงมานี่ ตกโอ้มันสิติดตาแล้วเนาะ มันลุเป็นหูลงมาแต่คันพายพี่น้อง มันไหลผ่านหูได้บ่ได้ไหลผ่านแบบหน้าดินนี่นะ โอ้โอ้ มันลุแต่เฮิงแล้วตั้งแต่ปีกายนี่พูน นี่มันมาแต่ใช้ย่อยสะๆเนาะ เบิ่งหน่อยพี่น้อง
ก็เดียวหันที่ว่าออก
ก็เดียวใช่
ไปอันนี้
นี่แบบนี้เขามีบ่อึดนั่นแหละแต่เราบ่ได้เอาเราก็เลือก
ออกมาเด้ ออกไม่ได้ออกข่าวอยู่เลย
ค้นหาอะไรพี่น้องบอนอื่น โอ้ตะปดอันเน็ตข้าวขาวนี่ เสียมอัดเอาดินทมไว้ก่อนเสียมค่อยถือแกวดโอ้ตกใจเบิดบักดอกแดก เฮ็ดหำพานพี่น้อง เน่าแล้วตัวนั้น อันนี้ก็เน่าโอ้เน่าไปเลยพี่น้องมันหึงละ อันนี้ก็เน่าไปแล้วมั้ง แม่นอะไรอันนี้ก็เน่าเลยเฮ็ดดังงัว อันนี้เฮ็ดกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ป้าบางหันเป็นบักเลิกๆมาปานนี้ดินทรายถมเบิดแล้วพี่น้องเลยนี่ หูปลาซิวหยาบๆอยู่เฮ้ย ยัง มาบางหันข่อยย่างแถวบนข่อยย่างอยู่นี่บ่ได้ได้ได้มันเลิก อันนี้ดินทรายไหลลงมาถมเบิด มีแต่บ่อนก็จะซับเอา เอาหาเบิดละ ไปน้ำหมักดอกฮอดหาฮอดแต่ทั้งท่านแค่ทั้งหน้าก็พอ เย็นค่ะลีได้น้ำห่วย เย็นเย็น เย็นแบบคำได้อาบคือสิแบบ สดชื่นนะนะ พี่น้องน้องไม้บ่ได้เอาดอก ปะมันเป็นไม้ซะตอนนี้ก็แนมคนอื่นจะบ่มาฮักเนาะสองอันพี่พี่น้อง กับอันนี้ หน่อบงหน่อบง นี่บักดอกบ่นะ <laughs> บักดอกนี่แล้วบ่ดอก อย่างน้ำจมๆแนมบ่เห็นได้บางไม้ยันว่าคนมาดอก นี่สิซับเอาอันนี้มันขาว นี่ ขุดเอาหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วยเด้นี่เบิ่งเบิ่งนี่ไม้ นี่ นี่กกไฮเป็นกกไฮเด้อพี่น้องเอ้ย ล่มควางห้วย กาดเป็นครัวสะพานเลยนะ นี่ก็เป็นห้วยใหญ่นี่ใส่ไต่ไปเลยเลยแต่ห้วยอันนี้ ห้วยมันน้อยน้ำมันก็สำได้สำหนึ่งก็สามารถไปได้เนาะ นี่มันค่าไม้ไปซับทั้งนะพี่น้องเด้อสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เออ นี่พี่น้อง โอ้ย หวานจ่วยแท้ๆแบบนี้นะ ท่านที่ก็อย่าหาแล้วมาให้นางพี่น้องเพราะว่าก็จะเอาเบิดแล้ว ได้แต่แถวนาตัวเองแหละนะเนาะ แถวอื่นก็จะขุดเอาเบิดพี่น้อง ก้อนหนึ่งเป็นเท่าไรอันมิดอันขาวๆก็จะเอา เพราะมันเป็นขี้ดินทรายเด้ อันขาวๆแบบเลิกๆดินทรายแล้วมันสิออกขาวหน่อยไหม มาเฮ็ดยานางออกไปหาดำนาแล้วบัดนี้พี่น้องเว้ย จะมาใส่ในถุงใส่ยานางเหี่ยแล้วจะ นี่ เอาถุงมาใส่ได้ใบยานาง ป่าน้ำอ่ะเพราะมีอยู่แต่คัน น้ำเกาะมือสั่งนี่นี่เห็นบ่แบบนี้ น้ำมันเกาะน้ำมันนี่พี่น้อง
บาดบ่ละตีน
ไล่เกาะตีนเกาะมือ
อืมงามลิน ป่าน้ำ
เออน้ำป่ามีอยู่ยังวะคะแนนดู เอาเสียมปืดเอา ทั้งน้ำเกาะ จะใบเขียวๆนะ จะนางใบ อ่อนๆมันบ่แม่นอ่อนมันบ่แก่แบบมันบางนะ บางใบบางๆเขียวๆเวลาเราไปยี้หรือเคี้ยวค่ะ ถ้าใบหนาๆแข็งๆค่ะ
เขียวค่ะ บุกเขียว
มันสีบ่เขียวสิออกดำๆน้ำมันเนาะใบหนาๆแข็งๆแบบใบมันบ่ได้แข็งบางๆแล้วเคี้ยวขักน้ำมัน หาหีบยานางก่อนเพราะมีพี่น้องหาไปแบบสิล่ะ อยู่ป่าหกมีแต่ใบเขียวๆนี่อยู่คะแนนดุหาหก ลังเถื่อเห็นมันหกลายลังเถื่อเห็นก็ฮอดบ่ฮีด แต่ใบเขียวๆเลยนะป่า บังตาเหลือเกิน ใบมะน้อยเนาะเห็ดใบมะน้อยกินมันครับ นี่นางพี่น้องตัวนี้ อันนี้บ่แม่นเด้นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้ใบยานาง เคียงนะพ่อบรรณกอยเปิดโทรโข่ง พอหน้าคอยอยู่ใกล้บ้านก็เจ้าได้พี่น้อง อยู่ใกล้บ้านเจ้าของแต่มาใกล้บ้านนากอย คำเวลาอยู่นาเวลาสิซื้อน้ำเย็นหรือว่าอยากซื้ออิหยังก็ แล่นไปซื้ออยู่ในหมู่บ้านก็เจ้าเลี้ยงควายนี่ บ่มีส้มกินนี่ตำแจ่วหมักเพชร ใส่ปลาแดก มากินกับมะกอกอันนี้แหล้วพี่น้องนี่ บ้านเขาเอิ้นมะกอกรวมกอกเหลื่อม อยู่ฝั่งไทยผู้เอิ้นมะกอกอย่างคือกันบ่เนาะ กองอยู่นะเอ้า ไก่ไผมาแถวนี่ไก่ฮะบ่ หึ เชียงไก่โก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 มาไก่อีหลีจะมาก็จะครบ บ่นะดิ โอ้ยไก่บ้านนี่แหล้วบักดอกบักดอก ไก่เฮาเลยนี่ ไก่กับเจ้าวะ วันนี้พี่น้องควยจิหล่อดอกบ่มีหมูผู้เดียวมันใครป้านควยจิหล่อเป็นแปนนี่ นี่นี่พี่น้อง พุดสบายเท่าไรแบบนี้บ่มีแบบคือกลางโคกหักยาเพกลายหักไม้ลาย ช่องควย อยู่ผมก็มากอกเลยแถวนี้มีแต่กกมากอกฮะ แนมไปก็มีแต่กกมากอก ขนาดกระเจ้าบักถิ่มมันได้โตกระเจ้าบักฮะ สองปีที่แล้วมันเป็นกกอัน อะเด้ไก่ <laughs> ไก่ป่าไก่บ้านไก่คนนี่ นี่นั่นก็ตะกกมากอกกระเจ้าบัก ปีกายนี่กับปีซืนนี่เป็นป่ามันกระเจ้าปีนี่กระเจ้าหญ้าปลูกแล้วเขาปลูกสองปี นี่นี่แหละกระเจ้าอยากขายที่พี่น้องเอ้ย ดินงามคักได้นี่เห็ดไห่เห็ดนากันเลย มันเป็นดินห่วย ดินห่วยมันก็คล้ายดินดงแหละทอดแต่มันสิบ่ได้หก มันสิบ่ได้ป่าหกสำดงนะ ฮะดิบ่อนก็เจ้าเห็ดมันมันเลยเป็นมันเขาปลูกมัน ถ้าเวลาก็จะบ่ปลูกมันก็สิหกคือแบบนั้นนะ นะไปแถวนั้นก็บ่หกบ่ได้หัวนาเฮานี่มันก็สิหกแบบนี้เนาะ สิหกแบบนี้ อยู่คนเราตะพังห่วยนี่คือมัน ไปนี่วิดดินก็เจ้านี่ก็ห่วยห่วยขึ้นไปแล้วก็หน้าเฮา มันต่อเนื่องกันทอดแต่ห่วยกันไว้ซื่อๆนี่มีแต่กกมากอกได้หัวก็เจ้าเห็นบ่ ปลูกมันสองปีแล้วก็จะอยากปลูก ปลูกมันก็งามได้นี่ หาปีนี้ก็จะปลูก ยาวขึ้นไปผูกนะก็จะเป็นห้วยอ้อมผูกมันบ่ ยาวขึ้นไปผูกก็จะเป็นกลางโคก พอแหละยานางก็ได้ปะ ออกก็แดดแล้วหาดำนาพี่น้องกัน นี่เด้นี่ลงมานี่ก็ห้วย เราอยากขายอยู่
มาไหลช่องคำหน่อ
เออกอออกก็ออกเนาะ แสดงว่าคำเขาเลาะลงไปแถวน่ะเด้
หน่อสองหน่อ
เหมือนออกก็ออกนะฮะเออพี่น้อง
เอามาถูกต้มแกงก็ไม่ได้หน่อ
กำลังเว้าอยู่ว่าคือว่าทำไมไล่บ้านอื่นออกบ้านเฮาบ่ออกออกแล้ว พอแต่ว่าบางกอออกก่อนออกหลัง บางกอยังบ่ออกจักดีก็มี
แกงแซ่บได้หน่อไม้อันนี้
เออ หน่อไหลมันสิเป็นจังซี่แหละพี่น้องมันสิบ่ได้ขาวได้หน่อไหลได้ แต่มันบ่ได้ขมแห้งเด้หน่อไหลมันบ่ได้ขม
มันบ่ได้ขม
เห็นบ่พี่น้อง เอ
พอดีแกง
อ นี่ลายเติบหน่อไม้ของเรา ไปมันเมื่อ
อย่าลืมอย่านางเด้อ
ข้ามห้วยก่อน อีนี่ห้วยก็บ่ได้ใหญ่ดอกนี่ข้ามห้วยไปนี่ก็น่าสุค่อยขึ้นไปนี่ ปุ้ยหมุนเวิดหัวบนกระเจ้าความหัวพอเฮาอืบไว้ เออ นี่ก็ก่อไฟบ้านพ่อคนปลูกไว้ ข้ามห้วยขึ้นมาความหัวไปก็เป็นไฮนาเลยค่ะพี่น้องเป็นแปลนทางหน้า นี่พี่น้องหน้าเฮาหอนหน้าแล้ว โอ้พลาด เออบัดนี้พอใส่พุยเพิ่นแล้วนี่เนาะ มื้อนั้นยังเก่งๆอยู่เนาะ มาบัดนี้งามเลย เสียดายแต่มันห่างบ่มีเข่าออกแล้ว แถวน้ำแห้งบ่มีเลย แถวบนชนน้ำมันผัด มักงามได้แถวนี้ ให้แถวนี้แคมป่านี่ปวกกัดพี่น้องเอ้ยงามเกี่ยวเลย เข้าบ่ทันได้เบ่งได้บางล่มกองอยู่ปวกหลาย ไม่ยังหอย เพราะยังเพราะว่าน้ำมันบ่ค้างมันหูปวกหลาย คำบอลได้มีน้ำแล้วปวกมันก็กัดบ่ได้ก็ใครอยู่ ชนทั้งนั้นน้ำมันบ่ค้างหูปวกหลาย กับไห้ตัวเทิงสุดหัน มันเลยแบบ แต่ละปียามเกี่ยวข้าวล่มกองอยู่เกี่ยวก็เกี่ยวยาก ตัวปวกกัดหักมันนะ นี่ก็บางสุดเหลือเกิน น้ำท่วมมันเป็นเพี้ยน้ำตายเบิดบางหัน มันได้บาง เคี้ยวอยู่แต่ว่ามันบาง ตัวได้เรือกับกกเดียวแบบ ทำไมก็ได้ลายเต๋ออยู่พี่น้องในกระตาโอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำกันเด้อ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเที่ยงเลยดอกเนาะก็สิแวะดำนาซะก่อน ขอบคุณบัสกุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจไปแล้วสบายดีเด้อทุกคน